สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยวขอนำพี่น้อง FC ของมหายศพาเที่ยว ไปชมบรรยากาศสวยๆ ได้ธรรมชาติที่เขมราฐอุบลราชธานี ริมฝั่งแม่น้ำโขง ดูแล้วกับธรรมชาติ ในเดือนพฤษภา หน้าฤดูฝนกำลังมาเยือนกะ เป็นธรรมชาติที่เห็นต้นไม้เขียวขจี พืชพันธุ์ ไม้ดอกไม้ประดับ ได้จัดตกแต่งดูแล้วดูสวยงามครับพี่น้อง ไปกับมหายศพาเที่ยว ภายในบริเวณริมลานนะครับ ในเขตพิกัดของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ถูกจัดตกแต่งเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดดูแล้วสวยงาม มีไม้ดอกไม้ประดับ กรอบกับการสร้างสถานที่ต่างๆให้รับกับความเป็นเขมราฐธานีนะครับ เป็นอำเภอเก่าแก่อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีแหละครับพี่น้อง นี่ดูแล้วสวยงามเหมาะกับทุกคนทุกท่านที่ต้องการมาสัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามทำให้จิตใจดูชุ่มชื่นมีความสุข ถือว่าเป็นการชาร์จแบตในชีวิตของตนเองเป็นกำไรชีวิต ให้เจ้าของเองพิกัดอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัดกับประมาณเกือบ90 กิโลแล้วครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่สวยงาม มหายศพาเที่ยวนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่พัก ร้านกาแฟ ร้านอาหารต่างๆ พร้อมที่จะต้อนรับแขกนักท่องเที่ยวต่างๆ จึงมานำเสนอมารีวิวให้เห็นถึงการท่องเที่ยวของอุบลราชธานีเกือบทุกอำเภอที่ติดกับลำน้ำโขง ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ เชิงระบบนิเวศ และการนำเสนอให้เห็นวิถีชีวิตของคนอุบลราชธานี นี่สวยงามตระการตาครับพี่น้องพิกัด นะครับ ติดกับแม่น้ำโขง ในช่วงที่มหายศนำเสนอก็ เวลาประมาณ 7 โมงเช้าโดยประมาณพระอาทิตย์ขึ้น นะครับ ก็ได้บรรยากาศ ดูแม่น้ำโขงตอนเช้าๆ ก็นิ่งสงบนะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตา เป็นความงามที่ผสมผสานกับธรรมชาติ ต่างๆล่ะครับพี่น้อง นะครับ มีร้านค้าร้านขาย ที่คอยต้อนรับท่านผู้มีเกียรติ แขกบ้านแขกเมืองจะมา ชมความสวยงามมาสัมผัส กลิ่นอายแห่งธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำโขงกะ มาได้ครับ นี่อีกจุดหนึ่งที่มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศดูแล้วสะอาดหูสะอาดตาสบายหูสบายตาล่ะครับพี่น้อง ถูกจัดตกแต่ง ได้สวยงาม นักท่องเที่ยวที่จะมาทานกาแฟ ทานอาหาร รสชาติ อาหารของ ชาวอุบลราชธานี บ่ว่าจะเป็น ประเภทปลา และก็สิ่งต่างๆล้วนแล้วแต่ได้ รสชาติที่ผสมผสานกับความเป็นอีสาน นี่คือฝั่งตะวันออกล่ะครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ในเวลา 7 โมงเช้า พิกัดอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งเป็นอีกจุดเช็คอิน จุดบันทึกภาพ ถ่ายภาพ และจุดที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาที่เขมราฐต้องมาแวะชม แวะถ่ายรูป เข้าที่พัก รับประทานอาหาร ได้เลยทั้ง ทุกๆอย่างพร้อมสรรพนี่นะครับ มหายศพาเที่ยวนำเสนอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยว นะครับ เพื่อให้กำลังใจกับมหายศในการที่จะนำเสนอสาระดีๆ นะครับ และก็ภาพที่สวยงามให้ FC และพี่ๆน้องๆได้รับชมตลอดไปนะครับ มาเบิ่งกับธรรมชาติ มาเบิ่งกับบรรยากาศตอนเช้าๆ ในเขตเทศบาลเขมราฐนะครับ ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขง ดูแล้วสบายหูสบายตา สงบร่มเย็น นี่ได้บรรยากาศ ได้ธรรมชาติที่เขมราฐอุบลราชธานีครับพี่น้อง ดูแล้วสวยงามตระการตา ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมตลอดคลิปในการนำเสนอของมหายศพาเที่ยว ที่นำเสนอนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกับมหายศได้ใหม่ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมตลอดคลิปนะครับ สวัสดีครับ